คุณผู้ชมคะเรียกได้ว่าเรื่องราวประเด็นการเลิกรากันนะคะของคู่ลำไยไหทองคำนักร้องลูกทุ่งสาวชื่อดังนะคะกับอดีตแฟนหนุ่มอย่างปุ้ยวงแอลกอฮอล์นี่แหละคุณผู้ชมซึ่งณตอนนี้ก็ยังคงกลายเป็นประเด็นที่ชาวเน็ตต่างถกเถียงกันอยู่ไม่น้อยนะคะแต่ว่าค่ะทางด้านส่วนของลำไยไหทองคำนะคะรวมถึงปุ้ยแอลกอฮอล์เนี่ยทั้งสองคนก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนไปแล้วนะคะในช่องทางโซเชียลส่วนตัวของตัวเองว่าการเลิกรากันในครั้งนี้เนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับมือที่สามนะคะคุณผู้ชมไม่มีมือที่สามแต่อย่างใดค่ะทั้งสองคนก็มีการคุยกันตกลงกันด้วยดีนะคะแต่ว่าเรื่องราวดังกล่าวนี้ก็นี่แหละคุณผู้ชมยังคงมีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งก็คืออดีตแดนเซอร์นะคะของวงลำไยไหทองคำนี่แหละคุณผู้ชมและก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นนะคะคุณผู้ชมคะที่ตอนนี้ก็ต้องบอกแล้วว่าหลายต่อหลายคนเนี่ยก็ต่างจับตามองอยู่ไม่น้อยจากกรณีที่ว่านะคะมีการถ่ายคลิปค่ะถ่ายภาพนะคะแล้วก็มีคลิปกับภาพเนี่ยหลุดออกมาคุณผู้ชมซึ่งงานนี้นะคะทางด้านของนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำรวมถึงทนายเจมส์ค่ะก็ไปออกรายการคุณผู้ชมทางช่องวันซึ่งก็คือรายการเรื่องใหญ่รายวันนะคะและบางช่วงบางตอนเองก็ได้มีการเผยถึงนี่แหละว่าลำไยเนี่ยรู้ตัวไหมนะคะว่าถูกถ่ายคลิปโดยทางด้านฝั่งของทนายเจมส์ก็ได้เผยนะคะบอกค่ะว่าไม่ว่าจะเป็นภาพลับนะคะหรือว่าคลิปต่างๆลำไยรู้ตัวไหมว่าถูกถ่ายนะคะณวันนี้ยังไม่มีใครรู้เลยนะว่าลำไยรู้ตัวไหมหรือเต็มใจให้ถ่ายนะคะหรือเต็มใจให้ถ่ายแค่บางภาพบางคลิปแต่บางคลิปเนี่ยไม่รู้ตัวอันนี้เป็นกิมมิกนะคะเป็นไฮไลท์ของเคสนี้ว่าเออจะดำเนินคดีใครบ้างเพราะคุณไปแอบถ่ายเขานะคะเขาไม่ได้ยินยอมเนี่ยมารู้ตัวทีหลังบานตะไทหมดแล้วเสียหายสองล้านสามล้านอย่างนี้โดยคุณผู้ชมคะการถ้ารู้กับไม่รู้ที่โดนถ่ายเนี่ยความต่างกันนะคะมันอยู่ตรงที่ว่าทนายเจมส์ก็บอกว่าถ้ารู้เนี่ยก็เกิดจากการสมยอมให้ถ่ายนะคะคือถ้ายินยอมให้ถ่ายมันก็เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องรสนิยมนะคะของคนบางคนที่จะถ่ายไว้เป็นที่ระลึกอะไรก็ว่ากันไปซึ่งมันมีผลแน่นอนนะคะกับการเรียกค่าเสียหายเพราะว่าคุณไปถ่ายเนี่ยอาจจะรู้ในอนาคตไหมอาจจะหลุดนะคะจะมีโอกาสที่จะหลุดได้ไม่ว่าจะเป็นคนปล่อยนะคะหรือเอามือถือไปซ่อมหรือหลุดด้วยวิธีอื่นใดก็ตามค่ะอันนี้มันมีผลต่อการกำหนดค่าเสียหายแต่ถ้าไม่รู้เลยนะคะแล้วไปถ่ายเขาผิดทั้งอาญาด้วยแล้วคดีแพ่งเนี่ยก็จ่ายค่าเสียหายในอัตราสูงครับซึ่งคนที่ผิดเนี่ยหมายถึงคนที่แอบถ่ายนะคะซึ่งนี่ก็คือบางช่วงบางตอนของรายการคุณผู้ชมขาที่ทนายเจมส์ได้เผยเอาไว้แบบนี้ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์แหละคุณผู้ชมแสดงความคิดเห็นกันมากมายนะคะแล้วก็มีการแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไป ก็เป็นว่าสำหรับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับลำไยไหทองคำในครั้งนี้คุณผู้ชม ก็นะคะเราก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันต่อไปแหละหลังจากนี้ว่านะคะเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะจบลงยังไงนะคะรวมถึงว่าทางด้านของลำไยนะคะจะออกมาพูดอะไรในมุมมองของตัวเองไหมรวมถึงนะคะบุคคลอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะออกมาชี้แจงหรือว่าจะออกมาพูดอะไรไหมต่อจากนี้คุณผู้ชม ซึ่งเรื่องราวดังกล่าวนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอติดตามกันต่อไปนะคะว่าบทสรุปแล้วจะเป็นยังไงค่ะคุณผู้ชมค่ะ